โคตรพิมหากาพย์ตั้งป้อมแบบไม่รู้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  ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออ มึงไม่รู้ แต่กูไม่หารนะ มึงไปหารกับคนดูเอาเองนะเออ
ถ้าท่านใดสนใจเติมคูปองถูกๆก็นี่เลยเพจพ่อมด
ไม่รู้
Clever Pay ค่ะ สะดวกปลอดภัยรวดเร็วเพราะใช้แค่
มาหล่อนไม่รู้
Open ไอ ดี เท่านั้นค่ะ
ไม่รู
ในช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ
้
จิ้มเลยที่ลิงก์ด้านล่างถูกกว่าเติมเองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ แค่เริ่มต้นเกมมาเดี๋ยวก็บวกกันเลยเหรอคะโอ้โอ้โหโอ้
โอ้ย มึงมานี่ มานี่
no don't do that นะนี่ตั้งป้อมแบบไม่รู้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 จ้า
ไปไหนล่ะโอ้ย โอ้ โอ้ โอ้
เลิศ
ไม่หาร ไม่หาร ไม่หารครับ
พอไถบนเสร็จแล้วก็มากลางช่วยเพื่อนสิคะเหยื่อก็คนเดิมเลยค่ะนอนมีหน้าตั้งป้อมแบบไม่รู้
ลาโอ้ชิต โอ้โอ้
นัดเดียว จอด คนยิงไม่รู้ไม่รู้แต่คนตายไม่ทราบสาเหตุค่ะ อุนนี่ย้อนค่ะ
เฮ้ย
จะวัดหนึ่งหนึ่งเลยค่ะ
พี่นี่มหาเทพ
จะวัดหนึ่งหนึ่งกับฉันคนนี้เหรอคะรอแป๊บหนึ่งป้อมไม่รู้กำลังจะมาค่ะ
นี่พี่มหาเทพ นี่มหาเทพ
เอานะป้อมไม่รู้ไม่รู้
ไปแล้ว อ้า
เอ้ยเดี๋ยวคีล่าตายได้ไงอ่ะ ไม่รู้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  เก็บบนเสร็จแล้วมาเก็บล่างต่อค่ะตั้งป้อมแบบไม่รู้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 ค่ะ
มึงอีกแล้วเหรอมึงมานี่ โอ้ โอ้ โอ้
ชีวิตมึงเคยรู้อะไรบ้างเนี่ย
อ๋อรู้อยู่เรื่องหนึ่งค่ะ
นี่มหาเทพ
ยอนมึงตายแน่ขอสามนัดเรียบร้อยค่ะ
โอ้เอ้า เอ้า มึงยิงไม่เกรงใจมหาเทพเลย
จัดป้อมแรกไปแล้วตอนนี้
นี่
มานี่
ก็ต้องป้อมสอง
มา
มึงมานี่
สิคะโอ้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 
มาดิซอย
มึงมานี่
เยอะเกินเยอะเกินไม่รู้แล้วค่ะไม่รู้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 
กูซอย ซอย ซอย ซอยเออ รู้ซะบ้างไผเป็นไผ
ได้เวลาขึ้นบ้านค่ะเดเวเลสเวเลส
โซ่ตรวนแห่งความรัก
เฮ้ย
เออเขาอยู่เยอะไม่รู้แล้วค่ะช็อตนี้ไม่รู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 ้
โอ้โอ้ ไม่รู้อะไรนักหนาน่ารำคาญมึงน่ารำคาญโอ้โห
ไม่รู้อะไรทั้งนั้นค่ะ เฮ้ย wonder I wonder if you know how they live in Tokyo
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
yeah ไม่รู้ค่ะ
ว้าว น่ารักเหมือนคนคุยผมเลยครับ ผมชอบเขาแทบตายแต่เขาไม่รู้เฮ่อะไรเลย
เวลาจะบวกกันก็เรียกหนูหน่อยสิคะอย่าปล่อยให้หนูไม่รู้อะไรเยอะเกินไปเลยให้ตายสิเดี๋ยวนะอ้าว
โอ้โอ้ อุ้ยอุ้ยแค่นี้เราตายแล้ว มึงมาดิ
โอกระชากมาแบบนี้ก็ตั้งป้อมเลยไปเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บไปก่อนยิงธรรมดาก็พอค่ะ
โอ้ ไม่ดีแล้ว อย่านะ อ้าว
มึงเดินยิงซะสบายใจเลยนะรอบหน้ามึงไม่ขาดมายิงกูเลยล่ะและมันก็ได้เวลาจบเกมแล้วค่ะ
นี่ไง นี่ไงเอ้ย
ในที่สุดก็มาถึงบ้านใหญ่สักทีขอตั้งป้อม
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้
มาดิ
เฮ้ย
ไม่รู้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 ในชีวิตนี้กูเคยรู้อะไรบ้างไหมกูก็ยังไม่รู้เลยไม่รู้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 ตายหรือยังวะน่ะตายหรือยังอาจจะไม่ตายไม่รู้เราไม่สนแล้วไปละตีบ้านตีบ้านตีบ้านแบบไม่รู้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 อะไรเลยค่ะ
มึงมาดิโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย อย่านะโอ้ย อ้าว ตาเอ๋อ้าว
และก็ชนะแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ เอ่อทางเจ้าของช่องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้น ดังนั้นบุคคลที่มีความผิดก็คือ คนดู ครับผมตัวผมไม่ได้มีความผิด ดังนั้นถ้าจะเอาเรื่องเอาเรื่องคนดูครับขอบคุณครับ
โอ้โห ไอดอลเลยพี่ เกิดมากูเพิ่งเคยเห็นช่อง YouTube โบยให้แฟนคลับตัวเองน้ำตาจิไหล
แล้วมึงจะหารด้วยแหละฮะ
ใช่ครับใช่ครับทั้งหมดเป็นความผิดของคนดูครับ <laughs>